ฟังเสียงสิ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้จะพามาชม Triumph Bonneville Bobber นะครับ โคตรหล่อโคตรสวยแล้วก็เป็นทรงที่ขี่แล้วจุ้ยตลอดกาลนะครับ ดูจากทรงเนี่ยโอ้โหแล้วคันนี้มีการแต่งให้แบบบ่งบอกความเป็น Bobber ที่ยิ่งขึ้นนะครับ มาดูกันหน่อยว่าอะไรที่เป็นเส้นสายในตระกูลของ Bonneville ที่มันทำให้รู้สึกว่ามันสวยนะครับ โดยเฉพาะใน Bobber ถ้าพูดถึงตระกูล Bonneville เนี่ยของ Triumph เนี่ยจะมีหลายรุ่นมากๆเลย Speed Twin Street Twin Thruxton อย่างงู้นอย่างงั้นอย่างนี้ อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ได้ความนิยมมากๆ นั่นคือ Bobber นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่นั่งได้หนึ่งคนถ้วน เพราะว่าความเป็น Bobber มันต้องโชว์อย่างนี้แหละ คือโชว์ล้ออ่ะแล้วก็ซ้อนไม่ได้นะครับ มันก็เลยมีความหล่อที่มันแบบมันหล่อเหลือเกิน แล้วผมชอบเส้นสายนี้อะไรไหมตัวเนี้ย Triumph เขาเจาะจงทำเส้นสายตรงที่ดูที่เฟรมนะครับ เขาจะเดินยาวเหมือนเนี่ยต่อ swing arm มายาวเลย อันเนี้ยจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับรถยุค hardtail ในสมัยก่อนเขาว่า hardtail คืออะไร มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนจะเป็นคานแข็งนะครับ โช้คหลังจะไม่มีเลย จะเป็นคานยาวแล้วมีแค่โช้คหน้า แล้วจะมีแค่สปริงเบาะซับแรงกระแทกอย่างเดียว แต่เนี้ยเขาเดินยาวมองผ่านๆมองเผินๆเหมือนเป็น hardtail แต่จริงๆแล้วโช้คเขาซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้ว swing arm เขาสามารถให้ตัวได้อ่าแต่มันคือดีไซน์ที่รู้สึกว่า เออมันเหมือนเป็นเฟรมต่อยาว มันได้ความสวยมากๆ คือได้ความสวยของ hardtail แต่ยังคงมีโช้คให้รู้สึกว่าใช้งานได้จริงขับขับได้จริงนะครับ เพราะว่ารถที่เป็นคานแข็ง hardtail เนี่ยวิ่งแค่ร้อยเดียวก็เหมือนจะดีดตกรถแล้วนะครับ แต่นี่ยังคงความหล่ออยู่ แล้วก็ท่านั่งมันก็จะหล่อๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านั่งนั่งแบบนั่งคนเดียวด้วยนะ เรามาดูกันหน่อยว่าเสน่ห์ของในตัว Bonneville เนี่ยคันนี้จะเป็น Bobber พันสองนะครับ ในยุคใหม่จะต่างกับยุคเก่านิดนึง ในสมัยที่เป็น air cool หรือเป็น oil cooler เนี่ยเขาจะวางข้อเหวี่ยงที่ สามร้อยหกสิบ องศา ลูกสูบจะขึ้นคู่ ตึงตึงตึงอย่างนี้นะครับ แต่จะสลับฝั่งจุดระเบิดกัน มันก็จะมีความเสี่ยงที่แบบเออรถคลาสสิกอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าฟังดีๆก็จะคล้ายกับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ในรถรุ่นอื่นๆ หรือใน บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ พันสอง นะครับ แต่ในยุคใหม่เนี่ย Triumph บอกว่าต้องการความคลาสสิกที่มาพร้อมกับ performance ที่ขับสนุกนะครับ เขาเลยเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเนี่ย จริงๆ ข้อเหวี่ยงอารมณ์เนี่ยเคยใช้ในอดีตแล้ว แล้วเขาก็ปรับมาเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ แต่พอมาในยุคใหม่หรือยุค water cool คือมีหม้อน้ำแล้ว มีแผงหม้อน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นองศาข้อเหวี่ยงที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ก็จะคล้ายๆกับเสียงรถสูบวีละ แต่ด้วยช่วงชักหรืออะไรหลายอย่าง เขายังให้กลิ่นอายความเป็น Triumph อะที่รู้สึกว่าเออเสียงมันก็ยังคลาสสิกนะ มันไม่ได้ดูสปอร์ตอะไรขนาดนั้น มาฟังเสียงกันเลยดีกว่า อ่ะอ่าฟังเสียงสิ ถึงจะคลาสสิกแต่เป็นรถที่ขี่มันมากๆเลยนะ เพราะว่าข้อเหวี่ยงเนี้ยมันจะได้เรื่องตัวองศาข้อเหวี่ยงของรถคล้ายๆที่สูบ V ทำให้แรง torque มันมาดีอ่ะแต่มันยังเป็นสองสูบเรียงนะ และอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยที่ผมชอบคือ บอกว่าเป็น water cool แล้ว แต่สิ่งที่ Triumph ไม่ทิ้งเลยนั่นคืออะไร ครีบเครื่อง โดยปกติรถยุคใหม่ๆเนี่ยพอใส่หม้อน้ำปุ๊บตรงนี้เขาจะไม่ต้องมีครีบเครื่องอย่างนี้แล้วนะ เพราะว่าการคลายความร้อนการระบายความร้อน เขาจะระบายด้วยน้ำหล่อเย็นอ่าน้ำเข้ามาเลี้ยงรอบเสื้อสูบนั่นก็คือจบละไม่จำเป็นต้องมีครีบเครื่องอย่างนี้ แต่ Triumph บอกว่ารถคลาสสิกมันต้องมีครีบเครื่องอย่างนี้เขาก็ใส่ครีบเครื่องเข้ามาแล้วมันเป็นครีบเครื่องที่มันดูสวยแล้วมันดูเป็นเอกลักษณ์นะครับเสน่ห์รถยุคเก่ามันอยู่ตรงนี้นะเพราะมันมีครีบเครื่องในอดีตเนี่ยรถที่เป็น oil cooler เนี่ยบางคนบอกไอ้ครีบมันไม่ใช่สวยงามเดียว มันยื่นยื่นออกมา เวลาลมมันโกก มันก็จะคลายความร้อนไปได้ อ่า ตัวนี้ก็คือยังคงเนี่ยครีบยาวเหมือนด้านล่างนี่เลยครับ แล้วอีกจุดหนึ่งคือ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถหัวฉีดแล้ว แต่ถ้ามาดูตรงนี้ นี่ยังเป็นดีไซน์ที่คล้ายๆกับคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่มันเป็นฝาครอบหลอกเฉยๆล้อมให้ครอบให้เป็นดีไซน์คล้ายๆกับคาร์บูเรเตอร์หรือคาบิลนะครับ แต่มันคือรถยุคใหม่ที่เป็นหัวฉีดแล้ว มันเลยดูทำให้คลาสสิกไปหมดเลย แล้วฟังเสียงนะแม่หล่อกระชากใจแล้วผมชอบความที่กุญแจมันอยู่เนี่ย เวลาจะสตาร์ทรถก็จะประมาณนี้นะนี่ดับรถเนี่ยเอื้อมไปสตาร์ทก็โคตรเท่เลย แล้วมาดูกันต่อนะครับ สิ่งที่แตกต่างกับชาวบ้านเขา ถ้าสังเกตดูดีๆ โซ่สเตอร์อยู่ฝั่งขวา เราจะจำภาพว่ารถมอเตอร์ไซค์กับทุกรุ่นเนี่ย โซ่สเตอร์มักจะอยู่ฝั่งซ้าย แต่ทาง Triumph เนี่ย เครื่อง Bonneville เนี่ย โซ่สเตอร์ก็จะอยู่ฝั่งขวา เห็นไหมเนี่ย สเตอร์หน้าเปิดมาเนี่ยจะเจอสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็พ่วงมาสเตอร์หลังด้านนี้ ซึ่งมันเลยทำให้ฝั่งเนี้ยมันเป็นชุดเกียร์แทน อ่า เปิดมาตรงนี้ก็จะเจอพวกชุดเกียร์เฟืองเกียร์หรือเป็นชุดคลัตช์แทน ก็จะสลับกันนะครับ ในรถหลายๆรุ่นเนี่ย ชุดคลัตช์ชามคลัตช์มันจะไปอยู่ฝั่งนู้น แต่เนี่ยชุดคลัตช์อยู่ฝั่งนี้ โซ่สเตอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ท่อเสียเดินคู่ซ้ายขวาเลย ก็ให้ความสวยที่มันสวยมากๆ แล้วก็เครื่องจะคล้ายๆกันก็จะเป็นสองสูบเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ เครื่องยนต์บล็อกเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์อะไรหลายๆอย่างนะครับ เขาเอาเทคโนโลยีของรถยุคเก่า มาผสมผสานใส่เทคโนโลยียุคใหม่ เพื่อให้ผ่านผ่านเรื่องตัวมาตรฐานไอเสีย เพื่อให้ทันกับยุคสมัยเรื่องความสปอร์ตนะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็นสองสูบเรียงจริง ผมชอบอย่างที่เขาคงความเอกลักษณ์ไว้คือ เขาจะเอาโซ่ราวลิ้นวางไว้ตรงกลาง ถ้าสังเกตดูดีๆรถยุคใหม่ ไม่เอาเครื่องเอาเขาเรียกว่าโซ่ราวลิ้นเนี่ยไม่ไว้ฝั่งซ้ายก็ไว้ฝั่งขวา มันเลยทำให้เรามองฝั่งเนี้ยเครื่องยนต์จะเป็นอีกแบบหนึ่งมองฝั่งซ้ายดีไซน์เครื่องยนต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอการที่ไว้ตรงกลางมันเลยทำให้ซ้ายขวาเนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันเลยเพราะว่าเรื่องตัวโซ่เขาอยู่ตรงกลางแล้วเขาไม่ได้มาอยู่ชิดซ้ายหรือชิดขวา ข้อเสียคือมันอาจจะสวิตช์ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องยกถังติดโน่นติดนี่แต่ความคลาสสิก มันต้องมาก่อน <laughs> มันก็เลยทำให้ Triumph นี่แหละ ตัวซีรีส์ของ Bonneville คงความเอกลักษณ์ไว้อย่างนี้นะครับ มันเลยทำให้ดูหล่อมากเนี่ย ผมมองจากมิติมองอะไรไป มันรู้สึกมีความ balance ซ้ายขวา ไม่ว่าจะเป็นท่อหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วพอเป็นเป็น Bobber เนี่ย มันหล่อมากๆ มันหล่อมาก ๆ เลย แล้วมาดูที่ที่โช้คนะครับ โช้คทั่วไปก็อย่างที่บอกว่าโช้คหน้าเป็น telescopic ปกติ โช้คหลังเขาจะอยู่ด้านนี้ด้านล่าง ดีไซน์ถ้ามองเผินๆ มันเหมือนเป็นดีไซน์ของโช้คที่ในยุคอดีตเหมือนกันที่ถ้าเกิดเรากดในรถรถที่เป็น hardtail เนี่ย ถ้าเรากดเบาะมันจะยุบได้ แต่เนี่ยจริงๆ ไม่ใช่สปริงโช้คของเบาะ แต่เป็นสปริงโช้คของ swing arm งานทำให้เนี่ยกดเบาะเบาะไม่ยุบนะครับ แต่ถ้าเรานั่ง อ่า swing arm จะยุบยุบทั้งอัน อ่าอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขานะครับ มาดูกันที่ดิสเบรกตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด โดยประมาณนะครับ Triumph ยุคใหม่จะเป็นดิสคู่ละ แต่อยากจะบอกว่าส่วนตัวผมว่าผมชอบดิสเดี่ยวมากกว่า บางคนบอกว่าเพราะอะไร ดิสคู่มันเบรกดีกว่าไหม ใช่มันเบรกดีกว่านะครับ แต่ความคลาสสิก พอใส่ดิสคู่มันดูไฮเทคไปไหน <laughs> มันจะเป็นแนวคิดที่คือมันอาจจะเป็นแนวคิดที่ของผมที่มันจะไม่เหมือนใครนะ แต่ผมโตมากับคำว่ารถคลาสสิกที่เล่น เอส อาร์ สี่ร้อย Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย ที่ ผมมีโอกาสได้เล่นตั้งแต่สมัยยุคคาร์บูเรเตอร์นะครับ ยุคปี เก้าสิบ คือรถมันมีตั้งแต่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ สมัยนู้นอะเก่ามากจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยถ้าดูใน เอส อาร์ ดีไซน์ที่เขาต่างกันคือเรื่องของดิสเบรกหน้ากับดรัมเบรกนะครับ ในยุคอดีตเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เขาจะไว้ดิสฝั่งซ้าย พอช่วงประมาณยุคปีประมาณ จำไม่ผิดประมาณ เก้าสิบ นะครับ แปดเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นดรัมเบรก จนถึง สองพันหนึ่ง เขากลับมาใช้ดิสเหมือนเดิม แต่ไว้ดิสในฝั่งขวา ในช่วงยุค เก้าสิบ เป็นยุคที่รถเขาเรียกว่าขายดีที่สุด แล้วก็อยากบอกว่ายุค เก้าสิบ คาร์บูเรเตอร์ ถ้าเราไปดู เอส อาร์ ที่ญี่ปุ่น ราคาแข็งกว่าหัวฉีดยุคปัจจุบันอีก เพราะว่ามันเป็นดรัมเบรกนะครับ ดรัมเบรกมีดียังไง เบรกก็เบรกไม่อยู่ ดื้อดังดื้อทั้งด้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นดรัมเบรก ดิสเบรกมันเบรกดีกว่าเยอะ แต่ความคลาสสิกมันต้องมาก่อน <laughs> มันเลยเป็นโจทย์ที่คล้ายๆกัน ผมเลยมองว่า อันนี้มันก็ไม่ได้ถูก มันไม่ได้ผิดนะครับ คนที่มองต้องการความ performance เนี่ย ดิสคู่มันก็ดีกว่า แต่ถ้าเอาในมุมอย่างผมขี่รถในสนามเป็นเรื่องปกติน่ะ ในความรู้สึกผมคือถ้าความเร็วไม่ได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราไม่ได้ full brake คำว่า full brake คืออะไร คว้าเบรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกำจน เอ บี เอส ทำงานน่ะ ดิสคู่ไม่จำเป็นเลย ความเร็วไม่ถึง สองร้อย ดิสเดี่ยวยังไงก็เบรกอยู่ อยากเบรกอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ อยากเบรกอยู่เปลี่ยนสี่ pot มันยังไงมันก็อยู่นะครับ อยู่จะไม่รู้จะอยู่ไงก็อยู่แล้วล่ะ ก็ แต่สิ่งหนึ่งคือบางคนบอกว่า เอ้ย ดิสมีเยอะไว้ดีกว่าขาด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกให้ความสำคัญมากกว่าเบรกนั่นคืออะไร เรารู้อยู่แล้วโจทย์รถคลาสสิก เราไม่ได้ขับแบบ full brake คือแบบคว้าเบรกเหมือนรถในสนามวิ่งมา สองร้อย กว่าแล้วกำเบรกจนหยุดเหลือร้อยเดียวนะครับ คือกำอย่างที่บอกคือคว้าเบรกกำอย่างนี้เลย มันไม่ใช่ เราจะค่อยๆกำเบรกนะ บางคนไม่ใช่เบรกหน้าด้วย เอาแต่ใช้เบรกหลังจนเบรกหลังไหม้นะครับ ก็คือเนี่ยเราจะค่อยๆกำ แต่สิ่งที่ผมบอกว่าดิสคู่ใช่ มันได้เรื่องตัวการคลายความร้อนการระบายความร้อนได้ดีกว่า แต่สิ่งหนึ่งคือการที่เราไปเพิ่มจานเบรกเพิ่มอีกหนึ่งใบ เพิ่มคาลิเปอร์เบรกเพิ่มอีกหนึ่งอัน สิ่งที่ตามมานั่นคือน้ำหนัก unsprung จะเยอะขึ้นคำว่าน้ำหนัก unsprung คืออะไร สปริงโช้คอยู่บริเวณนี้นะครับ น้ำหนักเหนือสปริงน้ำหนักใต้สปริง น้ำหนัก unsprung คือน้ำหนักใต้สปริงมันจะเยอะขึ้น ซึ่งน้ำหนักใต้สปริงเยอะขึ้นแค่ครึ่งโล ความรู้สึกในการขับขี่มันเปลี่ยนเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลย Ducati เนี่ยเขาจะมีเวอร์ชันที่เป็นตัว standard แล้วเวอร์ชันที่เป็นตัว S เวอร์ชันที่เป็นตัว S เนี่ยน้ำหนักล้อหน้าหายไปครึ่งโล น้ำหนักล้อหลังหายไปโลครึ่ง รวมกันหน้าหลังหายไปสองโล ขับต่างกับตัวธรรมดาแบบคนละเรื่องเลย เพราะว่าล้อมันเบากว่า โดยเฉพาะถ้าขี่บนถนนนะจังหวะที่แรงกระแทกเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่า มันเจอแรงกระทำที่เยอะกว่า เหมือนกันนะครับว่า ใครที่แต่งรถยนต์โช้คเดิมทุกอย่างเดิมสนิท แล้วเราไปปั๊บจานเบรกให้มันใหญ่ขึ้น ปั๊บ up คาลิเปอร์เบรกให้มันใหญ่ขึ้น แต่เราไม่ up โช้คสิ่งที่เกิดขึ้นคือใช่เบรกมันเหมือนจะอยู่ดีขึ้นนะ แต่รถช่วงล่างจะทำงานได้แย่ลง อ่า ถ้าเกิดใครจับสังเกตรถตรงนี้ได้เพราะว่าน้ำหนักใต้สปริงมันเยอะขึ้น มันเลยสาเหตุว่าคนที่ใส่ปั๊มใหญ่คาลิเปอร์ใหญ่ใส่จานใหญ่เยอะขึ้น ต้อง up โช้คให้ถึงด้วย ไม่งั้นรถจะวิ่งไม่เป็นรถเลยนะ มันจะมีความรู้สึกดีล้อมันจะมีแรงกระแทกที่เยอะขึ้นนะครับ มันเลยทำให้เนี่ย โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ย น้ำหนักใต้สปริงยิ่งเบายิ่งได้เปรียบนะครับ บางคนว่าเปลี่ยนล้อเบาแทบตายมาใส่คาลิเปอร์เยอะมันก็ใส่จานใหญ่มันก็หนักขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าในโจทย์รถคลาสสิกมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกก็เอาแล้วแต่มุมมองนะนี่ผมก็แชร์แชร์ความรู้สึกให้ฟังนะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองบางคนว่าดิสคู่มันก็ดีกว่า มันก็ดีกว่านะครับในเรื่องการคลายความร้อน แต่ถ้าอยากเบรกอยู่ที่บอกว่าเปลี่ยนแค่เนื้อผ้าเบรกกำยังไงก็อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่ากำแบบ full brake ยังไง ไม่ความเร็วไม่เกินสองร้อยยังไงก็อยู่นะครับ ในระยะแบบไม่กี่ร้อยเมตรด้วย ซึ่งนะก็มาดูโดยรอบอีกทีนะครับเนี่ยมาดูด้านหลังผมชอบความที่แบบ มองจากด้านหลังมันเท่นะ เนี่ย เวลาจอดติดไฟแดงแล้วคนขี่ตามหลังก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ มันจะโชว์ล้อหน่อย นี่คือเอกลักษณ์ของ Bobber เลยนะที่แบบมันโคตรหล่อ <laughs> มันโคตรหล่อนะครับ ข้อเสียเดียวคือซ้อนไม่ได้นะครับ แต่นั่งตักได้ <laughs> อ่าหล่อเหลือเกินนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ Triumph Bonneville Bobber หรือ Triumph Bobber พันสองร้อย นะครับ คันนี้ก็มีเรื่องตัวแฮนด์แต่งแฮนด์แต่งอะไรเล็กๆน้อยๆมาก็สเต็ปผมว่าพร้อมใช้งานสวยพร้อมใช้งานเลยแหละ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะอยากจะให้ทุกคนเข้าไปดูที่หน้า ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาของ Bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ อยากหารถมือสองมาหาที่ดีเจริญยนต์ อยากได้รถใหม่ให้ไปศูนย์เลย <laughs> แต่อย่างที่บอกว่ารถสวยสภาพดี ราคาเร้าใจจัดไฟแนนซ์ได้ มีบริการรับเทิร์นบริการรับปิดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็เรามีเรื่องตัว warranty บริการหลังการขายด้วย เข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ขายเท่าไหร่ ลดได้อีก <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวเดิมมานะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ